ยินดีทุกต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Sikibidi TH กันอีกเช่นเคยนะครับผมโอ้โหเรามาลงคลิปกันติดๆเลยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาหา ไอ ดี นะครับผมไปแจกทุกคนกันเลยนะครับผมเออสำหรับแล้วเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมตั้งชื่อว่านี่ละกันนะครับผมอ่าอ่านไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันแบบมันผิดกฎนะครับผมเดี๋ยวติดเหลือง <laughs> เอามีคนใช้แล้วเติมคำว่าใหญ่ๆเข้าไปนะครับนี่ครับทุกคนอ่านออกหรือเปล่าชื่อผมโอเคครับเราสมัครสมาชิกกันเสร็จแล้วก็เข้ามาในหน้าเว็บเลยนะครับผมโอเคนะครับเว็บที่ผมเล่นเว็บนี้ประจำเพราะว่ามันให้บ่อยนะครับมันมันแบบผมเติมแต่ละครั้งเนี่ยมันได้ตลอดแล้วก็เติมเงินคูณสองด้วยนะครับต่อให้มันได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็คือเติมเงินคูณสองอ่ะมันกดได้สองครั้งอ่ะมันก็ได้เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเรามาเติมเงินกันก่อนนะครับผมอ่าเติมเงินกันเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเติมไปร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะวันนี้งบไม่เยอะงบไม่เยอะแล้วก็ต้องรีบเลยครับเพราะว่ารีบเติมรีบนอนนะครับง่วงจะตายห่าเลยครับนี่จะมาตีสองจะตีสามแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเติมเงินก่อนเลยนะครับผมโอเคครับตอนนี้เราได้ทำการเติมเงินเสร็จสิ้นเป็นเป็นที่เรียบเป็นที่ร้อยแล้วนะครับผมเออเติมเงินไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเล่นอันนี้นะครับผม ไอ ดี หมวก F นะครับโอเคไปเลยครับกดเลยโอเคครับตอนนี้นะครับผมได้ทำการกดอ่า ไอ ดี หมวก F มาไปแล้วหนึ่ง ไอ ดี นะครับซึ่งมันยังเหลือเครดิตอีกนะครับเติมหนึ่งร้อยนะครับเหลือเครดิตอีกหนึ่งร้อยนะครับเพราะว่ามันเติมหนึ่งร้อยแล้วมันเข้าสองร้อยเดี๋ยวผมพาทุกคนไปอ่าเอา ไอ ดี มาเล่นอีกแล้วกันนะครับผมเป็น ไอ ดี เพิ่มแล้วกันนะครับถือว่าเป็นโบนัสนะเดี๋ยวเราจะกดเป็นปืนเวลเจ็ดอันนี้แล้วกันนะครับผมอ่ากดอันนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าปืนเวลเจ็ดเนี่ยคุ้มนะครับสำหรับผมแล้วอันนี้คุ้มที่สุดแล้วปืนเวลเจ็ดนะครับกดเลยนะครับตอนนี้ผมได้ ไอ ดี มาสอง ไอ ดี เลยครับเติมหนึ่งร้อยได้มาสอง ไอ ดี นะครับรหัสมันอยู่ข้างบนกับข้างล่างนะครับผมรหัสมันจะเขียนอยู่ตรงนี้เลยนะครับแล้วเราก็ไปใส่ Facebook กันนะครับผมใส่ Facebook นะครับมึงไปใส่ Google ไม่ได้นะครับน้องๆใส่ Facebook นะครับผมใส่ Garena ไม่ได้นะครับใส่ Facebook เท่านั้นนะครับผมโอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมเอามาแจกแจกในเม้นต์นะครับแจกในเม้นต์ใครเร็วใครได้ไม่ต้องทำเหี้ยอะไรทั้งสิ้นนะครับกดไลค์กด subscribe ให้ผมก็พอไปดู ไอ ดี กันเลยครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วแม่งโคตรแจ่มอะเราไม่ได้ได้แค่หมวก F อย่างเดียวด้วยเราได้กล้ามทองมาด้วยเย็ดเคผมได้กล้ามทองมาด้วยแล้วท่านี้คืออย่างครบนะเนี่ยท่าเล่นไก่กระตากระตากอะแบบเอาไว้ล้อเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยมึงไม่มีปัญญามี ไอ ดี แบบกูอะไรเงี้ยเคยโดนล้อกันปะปะผมนี่โดนล้อประจำนะแต่ว่าตั้งแต่ผมแบบมาทำคลิปแล้วก็หาเว็บสุ่มมาเล่นนะครับผมก็เลยไม่ไม่โดนล้ออีกเลยนะครับสำหรับใครใครที่อยากจะลองเล่นดูนะครับก็ลิงก์นะครับผมใต้ใต้คลิปเลยนะครับลิงก์ใต้คลิปกันในเม้นต์เลยนะไปดูในเม้นต์ก็ได้นะครับผมโอ้โหมีท่าที่ค่อนข้างที่จะครบนะครับผมผมบอกเลยว่าร้อยหนึ่งไม่ไม่คุ้มนะสำหรับผมอ่ะเออสำหรับใครที่อยากได้นะครับก็ในเม้นต์อีกเหมือนเดิมนะครับในเม้นต์เลยนะครับใครเร็วใครได้นะครับผมใครใส่ใครได้นะครับผมผมบอกเลยว่ามันไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วนะครับสำหรับผมนะครับเติมหนึ่งร้อยอ่ะได้ได้สองร้อยแถมได้ไอ้มูลค่าสองร้อยนะครับได้ ไอ ดี มาสอง ไอ ดี เดี๋ยวผมแจกแจกสัก ไอ ดี หนึ่งนะเดี๋ยวแจก ไอ ดี นี้นะครับอีก ไอ ดี หนึ่งนะครับผมเราจะให้กับ คนที่ติดตามคนที่สามร้อยพอดีเลยครับผมไม่ใช่คนที่สามร้อยแบบถ้าติดตามครบสามร้อยเดี๋ยวผมมาแจกเพิ่มอีก ไอ ดี หนึ่งเลยนะครับ บอกได้เลยว่าท่าแม่งเยอะนะครับท่าเยอะแล้วมีหมวกทองมีเอ้ยไม่ใช่มีกล้ามทองมีหมวก F อย่างงี้ผมบอกเลยคุ้ม ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มไม่เอาอะไรมาไม่คุ้มอ่ะใครอยากลองเล่นดูนะครับก็ ตื่นเต้นนะครับผมอยากลองเล่นดูนะครับก็กด ลงในลิงก์นะครับผม ที่ผมจะทิ้งไว้เลยนะครับผม สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้าผมจะเอาอะไรมาแจกทุกคนนะครับผมก็เจอกันนะครับอย่าลืมนะครับรหัสใส่ Facebook นะครับผมไปใส่ Google มันไม่ติดเด้อน้องเอ้ย บ๊ายบายครับ
It's all about เพื่อนหรือพี่ but do not watch you เพื่อนขี้เป็นแฟนยังรอกู outside they tryna be my เพื่อนซีกูพยายาม